ครับโอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาทดสอบตัวระบบตู้สั่งงานฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ auto กับ manual ได้นะครับ manual เนี่ยก็เรา manual ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมผ่านหน้าตู้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านในก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็สามารถควบคุมผ่านหน้าตู้ได้นะครับ โอเค แต่ถ้าเป็นโหมด manual ปุ๊บเนี่ยจะเป็นควบคุมแบบ IoT นะครับ ก็จะมีไฟ auto ขึ้นนะครับ แล้วก็บิดสวิตช์ไปที่ auto นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีตัวแท็บเล็ตนะครับ เราก็สามารถสั่งควบคุมได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถสั่งแบบ manual ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับรีเลย์ทำงาน นี่นะครับผม โอเค นี่นะครับ อันนี้สั่งงานได้นะครับโอเค เรามาดูหน้าตู้กันนะครับ หน้าตู้ก็จะเป็นอันนี้เป็นสั่งงานแบบ auto นะครับ พอเราสั่งตัวนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถสั่งงานได้นะครับ แบบ manual นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่สามารถสั่งงานได้นะครับ แต่ถ้าเราเกิดมาอยู่ในโหมดถ้าเราปิดสวิตช์เนี่ยสองอัน เปิด manual ปุ๊บก็ทำงานได้เลยนะครับ จะไม่สนใจโหมด auto นะครับ อันนี้เป็นโหมด manual นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวเช็คตัว overload นะครับ ตัว magnetic ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถเช็คตัว overload ได้นะครับ โอเค เซตเป็นไอ้ว่าตอนนี้มอเตอร์ overload นะครับ ก็จะมีไฟ overload ขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะแสดงโชว์ตลอดนะครับ จนกว่าจะมีการ reset นะครับ reset โอเคนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ overload ทำงานได้นะครับ โดยปกติเนี่ยระบบจาก auto กับ manual เนี่ยมันจะมีความยุ่งยากหน่อยนึงครับ จะต้องมีการเพิ่มรีเลย์2ตัวนี้ขึ้นมานะครับมีรีเลย์3ตัวครับ มี 1 มี 2 แล้วก็มี 3 นะครับ ที่เราจะสามารถทำเป็นระบบ manual auto ได้นะครับ นี่นะครับโอเค auto นี่นะครับ เราสั่งงานเอาไว้นะครับ on off เรียบร้อย โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ